มาถึงแล้วค่ะกับการแข่งขันยิมนาสติกครั้งแรกของมุก มุกบอกรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็กำลังทำสมาธิให้กับตัวเองก่อนลงสนามค่ะ ที่มุกมาแข่งเป็นของ JRC Star Artistic Gymnastics Championship เป็นคณะกรรมการที่ตัดสินระดับประเทศไทยค่ะ จะให้คะแนนตามความสามารถของเด็กค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของร่างกาย ความแข็งแรง ความมั่นคง การจัดระเบียบของร่างกาย และอื่นๆ ตามที่กรรมการตัดสินให้ค่ะ ที่มุกกำลังทำอยู่นี้เรียกว่าการแข่งประเภทฟลอร์นะคะ
ตอนที่มุกทำท่าฟลอร์มุกรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เกร็งมากขาของมุกต้องเกร็งตลอดเวลาต้องแบบตรงตลอดเวลา
แบบ ในขณะที่มุกทำท่าอยู่บนฟลอร์ใจมุกก็ยังเต้นอยู่เลยอ่ะ
แล้วในสนามแข่งแอร์ก็หนาวหนาว
ตอนที่มุกเดินกลับมานั่งเก้าอี้เก้าอี้ก็เย็นเย็น
ต่อมาอันนี้เรียกว่ากระดาน take นะ
แล้วพอกรรมการให้สัญญาณมุกก็ take บนกระดาน
ต่อมาอันนี้